คือพูดเราได้ยินเลยใช่ไหมคะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครั
โอเค
ะ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะอ่ะ
ค่ะ
ให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนตอนนี้คือเป็นตัวแทนเนาะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะมินชี่นะคะเสหานันท์ทองสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับผมมิกเอ็มสุเมธารอยศรีครับ
สวัสดีครับผมชื่อดีมปุณฤกษ์อาศัยป่านะครับผม
ค่ะก็เป็นน้องๆตัวแทนจาก เจ็ด เอช ดี New Star อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะประกวดเสร็จเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยถามความรู้สึกก่อนว่าแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ถามความรู้สึกผมเลยเนี่ยสำหรับตัวดีมเนี่ยดีมตื้นตันนะครับที่แบบว่าเห็นว่ามีคนชอบการแสดงของเพื่อนๆเราทั้งสิบสี่คนทั้งตัวเราเองอะไรตามโซเชียลมีเดียคนพูดถึงเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นก้าวแรกที่เราได้มีผลงานการแสดงถึงแม้จะเป็นการเวทีประกวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนผมเองนะครับก็ตื่นเต้นมากๆครับและเป็นคนสุดท้ายด้วยเนาะที่ที่ได้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะงอแงอยู่คนเดียวด้วยนะครับวันนั้น
ร้องไห้เฉยเลยใช่ไหม
ร้องไห้เสยเลยครับ <laughs> คุณเขา
รู้เลยคนไหนอะ
พาผมอืมผมเป็นคนกรุงเทพครับ <laughs> ครับผม
ค่ะสำหรับมิ้นนะคะมิ้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่แบบตัวเองได้ผ่านเข้ารอบตอนแรกคิดว่าแบบ ไม่น่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำเต็มที่ที่สุดมิ้นแอบไปอ่านไลฟ์สดย้อนหลังค่ะว่าแบบมีคนติชมอะไรบ้างก็แบบมีคนชมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะใช่ที่แบบมีคนชอบมีเอ่อแฟนคลับที่สนใจเราอยู่อะค่ะใช่รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะก็ยังตื่นเต้นไม่หายจากเมื่อวานเลยค่ะ <laughs> ใช่ ก็คิดว่าจะได้ไหมเนี่ยคือคนสุดท้ายเหมือนกันเป็นผู้คนสุดท้ายของผู้หญิงอะค่ะก็ คิดว่าจะได้ไหมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ก็
ก็ได้อยู่ดี
สุดท้ายก็ได้เนาะ
สุดท้ายก็ได้ค่ะค่ะ
เย่เลยเย่
เอ
ดีใจค่ะ
ก็แล้วเพื่อนๆที่ผ่านเข้ารอบด้วยกันอะไรเงี้ยพอได้เข้ารอบทั้งหมดสิบสี่คนได้มีการพูดคุยกันไหมอะไรอย่างงี้ว่า เป็นไงกันบ้าง
ก็พูดคุยกันเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าจำนวนคนมันเหลือน้อยลงอะค่ะก็จะจำได้แบบคือปกติอะหนูจะจำชื่อแบบพวกพี่ๆผู้ชายจำไม่ได้เลยเพราะว่าเยอะมากค่ะแต่ตอนนี้ก็เออเริ่มแบบสนิทเริ่มรู้จักคุยกันมากกว่าเดิมค่ะ ใช่
มีใครเคยผ่านการแสดงอะไรกันมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
คนนี้เลยครับ
อ่ะ
ก็สำหรับผมผมเคยแบบไป cast งานละครอะไรบ้างแบบพอพอที่จะได้เรียนการแสดงอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็สิ่งที่เรียนมาแล้วก็ได้ใช้รวมกับการถึงที่เราดูหนังดูทีวีอะไรอย่างนี้ด้วยครับมันก็เลยแบบว่าเอาสั่งสมเป็นประสบการณ์ให้เรามาใช้ในการประกวดครั้งนี้ครับผม ครับผม
ส่วนคนอื่นๆนี่คือเป็นการโซโล่ครั้งแรกอะไรอย่างนั้นเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ของหนูนะคะเคยมี เอ็ม วี ค่ะ พูดได้ไหมคะ อ่ะก็เป็นเพลง Goodbye นะคะของ Lomosonic ค่ะกับเพลงต่ำตมของคณะขวัญใจแล้วก็มี เอ่อผลงานอื่นๆอีกค่ะใช่แล้วก็ไป cast ตามสถานที่ต่างๆค่ะเมื่อวานก็งัดออกมาใช้หมดเลยค่ะเอ่อรู้รู้อะไรมาได้เรียนรู้อะไรมางัดออกมาให้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
เห็นว่าเป็นการเหมือนเขาเรียกว่าได้รับมาห้า character แต่ว่าพอออกมาเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าจะได้เล่นบทไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นการสุ่มสุ่มบทค่ะใช
อืม่ ตอนนั้นยังไงคะพอเราได้
โอ้
ได้บทอะไรอย่างงี้
ตื่นเต้นมากค่ะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้บทไหนอะค่ะแบบเขาแรนดอมอยู่ข้างหลังด้วยใช่ตื่นเต้นมากแบบ เสียวอะข้างในรู้สึกแบบโอ๊ย
เดี๋ยวข้างในด้วย
ใจเต้นใจเต้น ใช่อะค่ะ
แต่แต่แอบบอกเลยว่าเพื่อนๆผู้หญิงทั้งสองคนนี้เล่นดีมากนะครับแบบคณะกรรมคณะกรรมการที่เป็นแบบพี่พี่นักแสดงที่โตกว่าเรานะครับผมก็คือชมทั้งทั้งอ๋อมทั้งน้องมินชีว่ามีเสน่ห์ยิ้มหวานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแสดงว่าฟังแอบฟัง
ฟังแอบฟังอยู่หลังเวทีไง
แหมดูนะดูตั้งใจดูมากดูทุกคน
ใช่ครับผม ดูเนี่ยดูน้องบิ๊กเอ็มเหมือนกันบิ๊กเอ็มก็ สื่อสารอารมณ์กับพี่ภูมิได้เป็นยังไงบ้างอะลองอธิบายเขาฟัง
โอ้โห ถ้าจะพูดถึงขนาดนี้นะ คือตอนแรกๆผมก็ยังไม่โมโหเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ซึ่งเป็นบทที่ผมได้เล่นกับ พี่ภูมิและเป็นคนเดียวที่ได้เล่นบทนี้
อืม
นะครับแล้วก็ ตอนในในบทนะครับเขามีเติมแต่งขึ้นมา ผมโดนมาอ่าเยอะมาก บ้านก็ไม่ใช่บ้านคุณนี่บ้านพ่อแม่คุณ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ดูถูกเรามากๆเลยใช่ไหม
คุณคุณใช่
อืม
คุณแค่มาอาศัยเขาอยู่เกาะเขากินไปวันๆ ตอนนั้นผมเริ่มเดือดแล้วครับเริ่มโมโหจริงแล้ว ผมพยายามระงับตัวเองว่าอย่าแรงเกินไปนะอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็โอเคจบไปด้วยดีครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทำได้สำเร็จนะครับ
เหมือนเขาส่งอารมณ์ให้เรา
ใช่ครับแล้วพี่เขาเล่นได้ดีมากเลยครับผมผมก็สู้กลับสู้กลับอะไรเงี้ยครับทำเต็มที่อะครับผม
เราได้เทคนิคอะไรจากการเข้ามาประกวดในครั้งนี้คะได้จากจากคำแนะนำของรุ่นพี่หรือคณะกรรมการในการที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงหน้าใหม่
ค่ะก็ตอนประกวดนะคะมินก็ได้รับคำชมว่าเออแบบดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามินแอบไปดูที่ตัวเองเล่นค่ะแล้วก็ถามพี่ๆที่เป็นนักแสดงที่มินรู้จักอะค่ะทางเอ่อของช่องเจ็ดนั่นแหละค่ะมินก็ถามว่าแบบเออได้ดูไลฟ์สดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็บอกว่าจริงๆอะต้องปรับปรุงเรื่องเอ่อภาษากายค่ะของมินนะคะภาษากายแต่ว่าสีหน้าอารมณ์อย่างเงี้ยคือได้แล้วแต่ว่าแบบภาษากายยังไม่ค่อยออกค่ะของมินค่ะ
น้องอ๋อมนะคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะก็ต้องก็ต้องไปปรับปรุงเหมือนกันค่ะในเรื่องของการแสดงยังขอเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆนะคะก็ ใช่ค่ะ
พี่เอ็มเราดูเหมือนจะแบบ เจนจัดเก่งกว่าเพื่อนละ
โอ้โห อ่าจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ตอนมีไลฟ์สดผมก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับเพราะว่าผมรู้ว่าวันนี้จะมีข่าวสดได้มาพูดคุยกับพี่ๆนะครับผมก็ตื่นเต้นมากครับผมนอน ไม่หลับเลยจริงๆครับ คือผมพูดกับทุกคนเลยครับวันนี้ผมผมอึนมากเลยทุกคนผมทำไงดีผมนอนหลับ
มีหน้าขอบตาดำจ้า
ใช่ ขอบตาดำนะครับแล้วก็
เมื่อกี้บอกให้งีบนอนในรถจะถึงแล้วนะจริงเหรอพี่
เขาเขาบอกว่าห้านาทีผมกำลังจะนอนจะถึงแล้วนะครับพี่เขาบอกผมก็โอโอเคไม่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับโอ้โหก็คือว่าเต็มที่ครับผมในแต่ละวันครับผม
เราได้เทคนิคอะไรบ้างได้คำแนะนำประสบการณ์จากพี่ๆ
คำแนะนำจากอ๋อคำแนะนำแล้วก็เทคนิคจากพี่ๆใช่ไหมผมได้เล่นกับพี่พิงพลอยนะครับก็ คือพี่พิงพลอยเนี่ยคือเขามีความเป็นมืออาชีพมากเขาแบบ improvise ช่วยเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเรารวมถึงพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยนะครับที่มาประกบคู่กับผู้เข้าประกวดก็คือพี่ๆเขาช่วย improvise เราให้เราต่อเองได้ไปตามอารมณ์ที่ตัวละครอยากจะสื่อถึงอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แล้วก็คือพวกเราก็สนุกกับการที่เขา
ครับ
improvise บทขึ้นมาเนาะใช่ไหมใช่
ดีครับใช่
แล้วแล้วพอแบบว่าพอมันได้ไหลลื่นอะไรเงี้ยคณะกรรมการก็ชอบเรามันเหมือนแบบว่ามันไม่ได้จบที่บทตรงนั้นแต่เป็นการปล่อยให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยแบบชอบกันอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือหลังจากที่ได้เป็นผู้ชนะทั้ง สิบสี่ คนเมื่อคืนนี้ หลังจากนี้เราจะได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
เป็นยังไงบ้าง คือได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงมีละครละครอะไรเลยไหมคะ หรือว่าต้องฝึกเพิ่ม
ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ยังยังไม่ได้เป็นอ่ามีละครเลยครับแต่ว่าเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ ซี เอส เจ็ด นะครับผมก็คืออย่างแรกก็คืออ่าทางช่องเนี่ยจะส่งเราไปเรียนการแสดงนะครับเพื่อฝึกวิชาให้เราแบบว่ามีความสามารถมากขึ้นพร้อมที่จะลุยในงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อ่าเดี๋ยวลองถามความรู้สึกน้องๆว่าเป็นยังไง
อ่า
เราจะเป็นนักวันนี้เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่จะได้เรียนการแสดงเพิ่มเติมเพราะว่าจะได้พัฒนาจากที่ตัวเองแบบ เอ่อยังไม่ค่อยเก่งอะค่ะใช่จะได้พัฒนาฝีมือด้วยค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ทางช่องเจ็ดนะคะก็จะมีให้เรียนแสดงด้วยนะคะก็ พี่ๆเขาก็จะจัดเต็มให้พวกเราอะค่ะทั้งสิบสี่คน <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแล้วส่วนความพร้อมของตัวเองในตอนนี้คิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เต็มร้อยไหมเต็มร้อย
สักแปดสิบได้ไหมคะ <laughs> ค่ะ
อ่า
ก็ขอเพิ่มความตะกุกตะกักตอนนี้ <laughs> ค่ะ
อ่ะงั้นถามความบกพร่องคิดว่า ตัวเองยังขาดความบกพร่องอะไร
ค่ะของมิ้นก็อย่างที่บอกไปนะคะก็คือเรื่องการจัดระเบียบร่างกายค่ะใช่ว่าควรจะเอามือไว้ตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าเรื่องท่อนด้านบนนะคะก็คือ โอเคแล้วใช่
สวยแล้ว
ได้เออแบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าถึงอารมณ์แล้วแต่ว่ายังจัดมือไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนจะวางตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะแบบเปิดมือไม่เปิดมือเวลาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ประมาณนี้ค่ะ
ส่วนของผมนะครับก็จะ เยอะหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เรื่อง ผิวแล้วครับแล้วก็เรื่องร่างกายนะครับคำพูดด้วยนะครับให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเรื่องสีผิวที่ต้องดูแลมากขึ้นนะครับร่างกายที่ต้องให้มันใหญ่โตมากขึ้น
ใช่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 ครับ
นะครับ ช่วงฟิตฟิตอ่า <laughs> นะครับ อ่าใช่แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็ อ่า การจดจำให้มันแม่นยำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เรื่อง performance เวลาเราเล่นบทต่างๆใช้มือเล่นตาเล่นปากอะไรต่างๆที่เราต้องเรียนรู้มากขึ้นครับเยอะมากๆเลยครับผมสำหรับผมนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็สำหรับดีมก็น่าจะเป็นพวก เรื่องการแสดงที่แบบว่าเรายังไม่ เขาเรียกว่าอะไรช่ำชองมากพออะไรเงี้ยครับแล้วก็คือก็พร้อมที่จะเรียนรู้หลายๆอย่างแล้วอีกข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่แบบว่าจริงๆเหมือนเรากล้าแสดงออกแต่ในใจคือเราเราเป็นคนขี้อายนะครับแบบจะหลบนู่นหลบนี่เหมือนจะมองแค่แป๊บนึงแล้วก็หลบสายตาอะไรเงี้ยครับคือแบบมันไม่ค่อยแบบว่าลื่นไหลสักเท่าไหร่ประมาณเนี้ยครับผม
อืม
อ่า
ครับผม
สุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยเนาะจะได้ติดตามช่องทางส่วนตัวยังไงแล้วก็ติดตามพวกเราได้ยังไงอะไรยังไงบ้าง
ฝากเนื้อฝากตัวเลยค่ะ
อ๋อครับ
อืมครับ
ครับก็ผมดีมนะครับสามารถติดตามทางโซเชียลมีเดียอ่า ไอ จี A R S A I P A S อาสายป่านะครับก็ฝากติดตามดีมด้วยนะครับ
ของผมนะครับ <laughs> ไม่ทำไมต้องทุกคนจะยิ้มไงผมก็จะอดขำไม่ได้นะนะครับของผมนะครับ Facebook ก็ชื่อจริงผมเลยครับสุเมธารอยศรีครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าส่วน ไอ จี บี ไอ จี เนี่ยคุณหัวเราะไงผมก็หัวเราะตามอ่า โอเคหนึ่งสอง ไอ จี ครับ บี ไอ จี เอ็ม underscore S U M E T H A ครับผม สองช่องทางติดตามครับผม เนี่ยทำให้ผมยิ้มอ่ะ
ค่ะ ของ ของมินชีนะคะก็จะเป็น Instagram นะคะมินชีนะคะตัว i สองตัวแล้วก็ underscore ค่ะส่วน Facebook นะคะมีเป็นแฟนเพจนะคะมินชีค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ทางช่อง เจ็ด HD ค่ะ
ค่ะของหนูนะคะก็เป็น Instagram นะคะ โอ โอ เอ็ม แล้วก็ปัญชยาค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ช่อง เจ็ด HD นะคะค่ะ
ต้องนะครับ
อืมก็เดี๋ยวจะได้มีผลงานอะไรตามมาก็คือติดตามกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอะไรเดี๋ยวเราก็ค่อยมาพบเจอกันใหม่ โอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย